นี่คือหนึ่งในยาที่ทำให้คุณมีกล้ามโตเร็วแบบสุดๆเลยครับ ตัวนั้นมีชื่อว่า Dianabol หรือว่า Dbol นั่นเองครับผม ชื่อทางการของมันครับคือ Metadianone นะครับผม ซึ่งเป็นยาประเภทกินนะครับผม Dbol เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะถูกใช้นะครับในช่วงต้นของ cycle ของการใช้ยาของเรานั่นเองครับผม โดยที่มันจะเป็นตัวช่วย kick start ครับทำให้เรามีแรงมากขึ้นนะครับผมทำให้เรามีการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วครับ และทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ตัวของ cycle เนี่ยนะครับมันมีความ effective หรือว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของการใช้ของเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ยาฉีดอยู่ครับ กว่าที่ยามันจะเข้า system นะครับผม กว่าที่คุณจะรู้สึกว่ามัน kick in เนี่ยนะครับต้องใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ดังนั้นโดยส่วนใหญ่นะครับ คนที่มีความรู้เรื่องพวกนี้ครับผมก็มักจะใช้ตัวของ Dbol นะครับเป็นตัว Kick Start Cycle คือเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาเนี่ยนะครับรู้สึกถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้ร่างกายมีการเพิ่มขึ้นของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการเริ่มใช้ยาของเขาเลยนั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตัวของ Dbol นะผมจะมีความเป็น 17 alpha alkylate นะครับคือมันมีความหนักต่อตับนั่นเองครับผมตับจะทำงานหนักมากขึ้น เพื่อกำจัดตัวของสเตียรอยด์ตัวนี้ออกจากร่างกายของเรานั่นเองครับผมและที่สำคัญนะครับคือตัวของ Dbol ครับจะทำให้คุณมีอาการบวมน้ำนะครับมีอาการ moon face คือหน้ากลม มีอาการบวมนะครับผมร่างกายเก็บน้ำเยอะมากครับ น้ำหนักตัวของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกทุกถ้าจะเรียกว่า 2-3 วันเนี่ยขึ้นมันจะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับผมแน่นอนในนั้นคือกล้ามนะครับแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งหรือกว่าครึ่งในนั้นก็คือตัวของน้ำครับดังนั้นนะครับผมการที่เราใช้ยาตัวนี้ และมีการทานอาหารประเภทที่มันมีน้ำตาลสูง หรือว่าทานอาหารที่มันมีแคลอรี่สูงที่เป็นพวก junk calorie ครับแน่นอนว่าคนพวกนี้นะครับจะเจอว่าน้ำหนักตัวเยอะขึ้นมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้กล้ามมันใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกว่าครึ่งในนั้นคือน้ำนะครับและพอเขา off ยาในส่วนของ Dbol ออกไปครับน้ำหนักของเขานะผมมันก็จะร่วงลงหรือว่าในบางกรณีคือมันก็จะตันนะผมเนื่องจากว่าตัวของ Dbol เนี่ยนะครับมันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อร่างกายของเขาแล้วนั่นเองครับผมนะครับเพราะงั้นนะครับผมการใช้ Dbol นะครับควรใช้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของ cycle คือตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มปักนะครับไปนะครับผมติดต่อกันนะครับสูงสุดไม่เกิน 4 สัปดาห์นะครับผม 4 สัปดาห์นี้ถือว่า top สุดแล้วนะครับสำหรับการใช้ตัวของ Dbol นะครับโดยปริมาณโดสในการใช้ครับผมอยู่ที่ 30-50 มิลลิกรัมนะครับถ้าใช้สูงกว่านี้นะครับผมตับคุณมีปัญหาแน่นอนคุณไปตรวจร่างกายมาเนี่ยนะครับค่าตับมันจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนบอกว่าค่าตับเพิ่มสูงขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนตัวของผมนะครับถ้าค่าตับมันเพิ่มสูงขึ้นแปลว่ามันมีความผิดปกติบางอย่างในร่างกายของเราดังนั้นนะครับเราควร mitigate หรือว่าควรคุมในส่วนของค่าตรงนี้เอาไว้นะผมในส่วนของค่าตับครับและถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นใช้ตัวของ Dbol ครับผมใช้ปริมาณอยู่ที่ 20-30 มิลลิกรัมก่อนนะครับดูว่าคุณเจอ side effect อะไรบ้างเพราะว่าตัวของ Dbol เนี่ยนะครับผมมันเป็นหนึ่งในยาที่ทำให้เกิดอาการ gyno ได้ง่ายเนื่องจากว่ามันสามารถ convert เป็นเอสโตรเจนได้เยอะ มากๆนะครับผมบางคนเนี่ยนะครับมีความ prone หรือว่ามีความไวต่อการเปลี่ยนของเอสโตรเจนนะครับผมในตัวของร่างกายของเขาครับหรือว่าไม่ได้ใช้ตัวของ AI นะผม aromatase inhibitor พวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้เขามีอาการ gyno คืออาการนมสาวได้ แล้วตอนหลังก็ต้องมาแก้กันนะครับ ดังนั้นนะครับผมลองใช้แบบเบื้องต้นก่อน 20-30 มิลลิกรัมนะครับแล้วค่อยๆไต่โดสเอาก็ได้ครับผมแล้วคุณจะเจออะไรนะครับในช่วง 3-4 สัปดาห์ของการใช้ Dbol ของคุณเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันจะโตแบบ สุดยอด แต่ยังไงก็ตามต้องระวังให้ดีนะครับผมว่ายาตัวนี้นะครับมันมีผลเสียต่อเรื่องของผลเลือดของเรา แล้วก็มีผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของค่าตับของเราครับดังนั้นนะครับต้องดูในเรื่องของอาหารแล้วก็ดูเรื่องของสุขภาพของคุณโดยรวมด้วยเช่นกันครับ